ครับตาเอ็มสายลุยนะครับ วันนี้เราจะมาที่นครนายกครับมาก๋วยเตี๋ยวโหน่งครับพี่โหน่งครับวันนี้ครั้งแรกเหมือนกันครับที่เราจะมาทานก๋วยเตี๋ยวโหน่งเดี๋ยวเรามาดูข้างในครับมาตามไป
Suka mama muda, mama muda, mama muda.
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแค่สองลูกตาก่อน
เราจะไปข้างในกันนะครับ
ไม่กลัวเปียกนะ
คนเยอะมาก
เป็นไรโต๊ะ3 4 5ครับ หมายเลข3 4 5กี่ที่ครับ
สองครับ
สองที่ของน้อง6คนนะลูกซ้ายและขวาขึ้นบนเลย
สั่งดิ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาน้องเลี้ยวซ้ายขึ้นบนเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นเสาเลย
ก็ เราจะมาสั่งนะครับ ก๋วยเตี๋ยวโหน่งนะครับว่าวันนี้เป็นอะไรที่
นะ น้องสี่ที่ของน้องเอ็ม
น่ากินมากเลยครับ มีที่ของน่าทานมากเลยเยอะแยะหมดเลย
เข้ามาที่หลวงหน่อยเข้ามาข้างใน
ดูนะครับ มีลูกชิ้น กาแฟน้ำเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวเรามาสั่ง ลองดูครับว่า ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันน่าอร่อยขนาดไหน นะครับ น้ำซุปกะโหลกหมาเนี่ยมันอร่อยขนาดไหน เรามาดูกัน โอเคครับผม ครับตื่นเต้นมากๆเลยวันนี้ครับแล้วเรามาสั่งกันนะครับ
และบอกด้วยนะในห้องทีวีว่าตะเกียบเครื่องปรุงอยู่ตรงไหนเวลาเข้าไปเสิร์ฟ
วันนี้เราก็สั่งบะหมี่
ลูกค้าจะได้ไม่ต้องเดินออกมาถามลูก
ต้มยำหนึ่งเนาะบะหมี่ต้มยำ
ลูกค้าเลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลยครับด้านบนนะฮะนั่งโต๊ะไหนใส่เบอร์
ตะกล้องอะไรตะกล้องอ่ะ
แล้วก็เอาต้มยำครับ
โต๊ะนั้น แล้วมาจ่ายตังค์ที่รถสีเหลืองครับ
ต้มยำ บะหมี่ต้มยำใช่ไหม
ขอบคุณ
ใช่ครับ
สองไปเลย
มากครับ เลี้ยวซ้ายก่อนฮะเดี๋ยวลงมาค่อยถ่ายครับไปทานก่อน
นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันอร่อยขนาดไหนเนาะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปคิดตังค์กันนะครับที่โต๊ะตรงนั้นกันปะ
ครับ นั่งลูกอยู่ตรงฝาตาอะไรก็ได้ในห้องนะฮะ
เอาขาขวาละ
เราจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวกันครับ
เอานั่งนั่งเลยนั่งเลย นั่งเลยนั่งเลยฮะ
ชิมครับว่าอร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยไหม
กระโหลกหมาอร่อยเหมือนกันเนี่ยทุกคนเนี่ยอร่อยอร่อย
จำหน้าตารถสีเหลืองจ้า
ไม่รู้เนี่ยว่าหมาจะอร่อยขนาดเนี้ย
คันเหลืองครับคันเหลืองครับเข้าตามช่องนะฮะ แล้วมีช่องทางเข้าอยู่ครับนะ
รสชาติเป็นไง
แบบรสชาติดีครับ
เห็นช่องทางเข้าไหมนะ
อร่อยมากเลยครับ
ไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวก็ปรุงไปแล้วครับ
ก็ปรุงไปแล้ว โอเคครับแต่ผมขอกินก่อนนะครับ เนี่ย
มาออกที่เลยครับเนี่ยเที่ยวโต๊ะเลยครับ
หมดแล้วอาจจะไม่อยู่
ท่านดีครับ โต๊ะหนึ่งนะ
หมดจะไม่อยู่หมดจะไม่อยู่ครับลงท้องเป็นไงหมูแดง
สามที่ โต๊ะสามต่อครับ เราจะดูครับสามต่อด้านนี้ครับ น้องโต๊ะหนึ่งตรงไปลูกโต๊ะหนึ่งตรงไปเลย ตรงไปครับตรงไปเลยนะ
Caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I will never let you go. Although you make me
โอเคครับเดี๋ยวผมขอกินกันนะ
ผมอยากรู้ว่าเซนเตอร์ตู้
ก๋วยเตี๋ยวใน ห้างนะครับรับรองว่าอร่อยถูกปากแน่นอนนะครับ
ซุปเปอร์แมนก็ได้กี่ที่
บะหมี่เย็น
วันนี้แล้วก็
ร้านหญิงที่หญิง18ใช่ไหม
เต็มปากไปเลยครับวันนี้ กินสองจานเลยครับวันนี้กินไม่ไหวจริงๆครับเพราะว่าอร่อยจริงๆนะครับแต่ก็อยากกินต่อแล้วครับแต่ว่าเรามีภาระที่จะ
18 เงียบปิ๊บ
ต้องแยก
ไปต่อนะครับมีภารกิจที่จะไปต่อนะครับ
ได้ไหมแยกได้ไหมถ้าแยกได้ก็มาเลย
แล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับ
ร้านไก่เหรอ
ตาเอ็มสายลุยด้วยนะครับแล้วก็กด
ครับมันมีระเบียงไงแล้วก็
ที่ไม่พลาดครั้งถัดไปนะครับไปชมคลิปกันเร็วๆนี้
มี 12 ที่อันนั้นอีกแล้วมีโต๊ะที่อีกหน่อยนึง
อ๋อ
นะครับ
แยกได้
เดี๋ยวอยู่เดียวกันโอเคได้ไปลูกไป
แล้วก็ วันนี้ ผมก็ได้เวลา
ลงข้างล่างเลย ข้างล่างรวมกันโต๊ะใหญ่โต๊ะเดียว
ตัวแล้ว ได้มาชิมแล้วได้มาลองรู้แล้วว่าอร่อยจริงนะครับ
ครับผม โซทีวีลูกโซทีวีเก่า
ฝากทุกคนนะที่
ครับเดินตรงมาเลยครับผมรออยู่นะครับ
จะมานะครับรับรองว่า สมราคาจริงๆไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับแล้วก็ครับก็บ๊ายบายนะครับวันนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย
อันนี้ครับ